ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะติดต่อจากธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่นะคะ
ครับ
ขออนุญาตเรียนสายกับคุณพงศักดิ์ค่ะ
ครับผม พูดสายอยู่ครับ
ค่ะดิฉันนางสาวชยานันท์กิติวงศ์ค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบธุรกรรมนะคะ
ครับผม
ค่ะที่ติดต่อหาคุณเพื่อที่จะสอบถามเกี่ยวกับเลขบัญชีธนาคารของกรุงไทยค่ะที่ลงท้ายเจ็ดห้าสามแปดนะคะไม่ทราบว่าบัญชีนี้ทางคุณใช้งานเองหรือว่าเปิดให้ใครใช้งานในนามของคุณคะ
เจ็ดห้าสาม คือผมจำเลขที่บัญชีไม่ได้ครับ <chuckles>
อ๋อ คือเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะคะมีการทำธุรกรรมแจ้งเตือนเข้ามาค่ะซึ่งเป็นการพยายามที่จะโอนเงินออกนะคะไปยังบัญชีปลายทางที่ถูกอายัดเป็นจำนวนถึงสามครั้งนะคะทางเราจึงติดต่อเข้ามาสอบถามเบื้องต้นนะคะว่าทางด้านคุณพงศักดิ์ได้เป็นผู้ทำธุรกรรมด้วยตนเองไหมนะคะ
ไม่ได้ทำครับ แล้วก็ไม่มีข้อความอะไรมานะครับ ถ้า ถ้าทำธุรกรรมมันจะมีข้อความเข้า
นะคะ นอกจาก ใช่ค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นการทำธุรกรรมรายการที่พยายามจะโอนเงินออกจากบัญชีของทางคุณลูกค้าค่ะถ้าหากว่าเป็นการทำธุรกรรมที่สำเร็จเนี่ยจะมีการทำธุรกรรมแจ้งเตือนเข้ามาแต่ว่าเป็นการพยายามที่จะโอนนะคะจึงไม่มีการทำธุรกรรมเข้าไปแจ้งเตือน
อืม
นะคะซึ่งตรงนี้มีการแจ้งเตือนเข้ามาในระบบของกรุงไทยนะคะเดี๋ยวตรงนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแจ้งข้อมูลที่ผิดพลาดทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตทำการแจ้งข้อมูลที่อยู่ในระบบนะคะ
อืม ครับ
ค่ะตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กำลังยังสายกับคุณพงศักดิ์ ตันจริยานนท์นะคะหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายสี่ตัวนะคะแปดศูนย์แปดสี่ถูกต้องนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะซึ่งได้มีการเปิดบัญชีเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เปิดอยู่ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเทสโก้โลตัสจังหวัดตากนะคะเลขบัญชีเจ็ดแปดห้า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่ครับ
อืมคือคุณลูกค้าไม่ได้มีการเปิดบัญชีนี้ด้วยตนเองเหรอคะ
ไม่มีครับ กรุงไทยไม่มี ไม่มีที่สาขาอื่นเลยครับ
อ่าแต่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงคะเพราะว่าการเปิดใช้บัญชีกรุงไทยเนี่ยมันจะต้องสแกนหน้าหรือว่าเป็นการยืนยันตัวตนที่ธนาคารด้วยตนเองนะคะ
ก็ไม่ใช่ผมอะครับ <chuckles>
งั้นถ้าหากคุณพงศักดิ์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนมาเปิดบัญชีนี้ด้วยตนเองเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตทำการระงับบัญชีเล่มนี้เอาไว้ชั่วคราวก่อนนะคะ
ครับ
เพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบหรือว่าผลเสียหายภายใต้รายชื่อของคุณนะคะ
ครับ
ค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้ทางธนาคารกรุงไทยนะคะมีนโยบายป้องกันการรับจ้างเปิดบัญชีม้าอยู่เดี๋ยวตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่ขออนุญาตสอบถามนะคะ ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านคุณพงศักดิ์เคยทำบัตรประชาชนหรือเอกสารที่ทางราชการออกให้ตกหล่นสูญหายบ้างไหมคะ
ไม่เคยครับ
ค่ะ แล้วเคยมีการลงทะเบียนผ่านทางช่องทางออนไลน์ ที่จะต้องใช้บัตรประชาชนบ้างไหมคะ อย่างเช่นการลงแอปของทางรัฐ ไทย ไอ ดี หรือ ดิจิทัลวอลเล็ตประมาณนี้ค่ะ
ไม่มีครับ
ค่ะ คือตรงนี้นะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่จะต้องมีการสอบถามข้อมูลเหล่านี้กับทางคุณนะคะ เพราะทางเจ้าหน้าที่เองก็เกรงว่าข้อมูลของคุณนะคะ อาจจะถูกบุคคลอื่นแอบอ้างโดยการสวมสิทธิ์สวมรอยนะคะ เข้ามาเปิดใช้บัญชีนี้เพื่อกระทำการผิดกฎหมายได้ เพราะว่าซึ่งตัวของคุณเองก็ไม่ใช่คนจังหวัดตากถูกต้องนะคะ
อะไรนะครับ ไม่ได้ยิน <chuckles>
แต่ซึ่งกรณีแบบนี้นะคะ มันก็อาจจะเข้าข่ายในการรับจ้างเปิดบัญชีมาได้นะคะ คือในกรณีแบบนี้นะคะ
ครับ
อาจจะเป็นการสวมสิทธิ์สวมรอยข้อมูลของคุณ
อืม
เข้ามาเปิดใช้บัญชีเล่มนี้เพื่อมากระทำการผิดกฎหมายนะคะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ส่วนตัวของคุณเอง แล้วก็เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบทางด้านกฎหมายที่มันจะตามมา ทางเจ้าหน้าที่ขอแนะนำให้คุณไปดำเนินการแจ้งความกับทางสภ.เมืองพื้นที่เกิดเหตุโดยด่วนนะคะ
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ไม่ทราบว่าทางคุณพงศักดิ์นะคะ
ครับ
สามารถเดินทางไปแจ้งความด้วยตัวเองได้ไหมคะ
ได้ครับ
ภายในสองชั่วโมงนี้
ได้ครับ
ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะสภ.เมืองพื้นที่เกิดเหตุจะเป็นสภ.เมืองของจังหวัดตากลูกค้าสามารถไปได้ถูกต้องนะคะ ภายในสองชั่วโมง
ได้ได้ ๆ ๆ ๆ
ได้นะคะงั้นเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะขออนุญาตแจ้งไว้ก่อนว่า ในกรณีของคุณคือถ้าหากทำการแจ้งความนะคะนั่นหมายความว่าคุณตกเป็นผู้เสียหายและถูกคนอื่นสวมรอยใช้งานข้อมูลจริง
อืม อืม
สามารถฟ้องร้องหรือว่าเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่แอบอ้างข้อมูลได้
อืม
นะคะ แต่ถ้าหากคุณเพิกเฉยไม่ทำการแจ้งความกับทางสภ.พื้นที่เกิดเหตุ
อืม
หรือไม่มีหลักฐานใบรับรองการแจ้งความกับทางสภ.พื้นที่เกิดเหตุเข้ามายืนยัน
อืม
ดิฉันจะขออนุญาตประสานเรื่องส่งเรื่องตรงนี้ให้กับทางฝ่ายกฎหมาย เพื่อดำเนินคดีกับคุณทันที เพราะว่าซึ่งโทษของบัญชีม้ามีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
และตรงนี้เนี่ยจะมีการให้ทางฝ่ายกฎหมายของเราประสานเรื่องให้กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทำการอายัดบัญชีของคุณทุกธนาคารและอายัดบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ ครับ
นะคะไม่ให้มีการทำธุรกรรมใดๆอีก
ครับ
เข้าใจนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวตรงนี้ให้เร่งดำเนินการได้เลยค่ะ ทางธนาคารกรุงไทยยินดีให้บริการ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ